สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่องวงจรสีกันนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วงจรสีเริ่มต้นด้วยสามเหลี่ยมพีระมิดก่อนนะครับ และสีที่อยู่บนสุดของพีระมิดก็คือสีเหลืองนั่นเองอืมแล้วทำไมต้องสีเหลืองอ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าเพราะอะไร เรื่องก็มีอยู่ว่าสีขั้นที่หนึ่งก็คือแม่สี คือสีที่ไม่มีสีอะไรมาผสมกัน แล้วได้สามสีนี้ ซึ่งสามสีนี้ประกอบไปด้วยสี เหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน ต่อมาก็คือสีขั้นที่สอง สีขั้นที่สองก็คือการนำแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งมาผสมรวมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน งั้นเรามาเริ่มต้นสีขั้นที่สองกันด้วยสีแดงผสมสีเหลือง สีที่ได้ก็คือสีส้มนะครับ ต่อมาคือสีแดงผสมสีน้ำเงิน สีที่ได้ก็คือสีม่วงนั่นเอง ต่อมาสีน้ำเงินผสมสีเหลืองก็จะได้สี เขียวถูกต้องนะครับ ต่อมาคือ สองแล้วหนึ่ง อะไรคือสองแล้วหนึ่ง นั่นก็คือชื่อของสีขั้นที่สามนั่นเอง และเช่นเดิมเราก็นำสีสองสีมาผสมในอัตราส่วนที่เท่าๆกันเหมือนเดิมนะครับ งั้นเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยสีอะไรดีอืมอืมงั้นเรามาเริ่มต้นด้วยสีเหลืองผสมสีส้มกัน สีที่ได้ก็คือสีสองแล้วหนึ่ง สองแล้วหนึ่ง ก็คือสีส้มเหลือง อ่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ต่อมานะครับ สีส้มผสมกับสีแดงก็จะได้สีส้มแดง ต่อมาสีแดงผสมสีม่วง สองและหนึ่ง สองและหนึ่ง ก็จะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียวน้ำเงิน อ่ะ สุดท้ายแล้ว สีเขียวผสมสีเหลืองก็จะได้สี เขียวเหลืองถูกต้องนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเฉลยกันนะครับว่าทำไม สีเหลืองต้องอยู่บนสุดเสมอ นั่นก็เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้กันต่อเนื่องในเรื่องของวรรณะสีนั่นเอง วรรณะสีแบ่งได้เป็นสองวรรณะจึงถูกแบ่งครึ่งคือวรรณะร้อนหรือวรรณะอุ่น กับวรรณะเย็นนั่นเอง พอแบ่งครึ่งแล้วสีเหลืองก็จะถูกแบ่งครึ่ง สีม่วงก็จะถูกแบ่งครึ่ง ใช่แล้วครับ สีเหลืองและสีม่วงจะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะนั่นเอง ง่ายใช่ปะอ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างภาพที่ระบายด้วยสีทั้งสองวรรณะนี้กันนะครับ อืม อืม สวยใช่ไหมล่ะ อ่ะต่อกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาเรียนกันต่อเนื่องด้วยเรื่องของสีคู่ตรงกันข้าม หรือสีคู่ปฏิปักษ์ สีคู่ตรงข้ามจะให้ความรู้สึกขัดแย้ง ดังนั้นการใช้สีคู่ตรงข้ามจึงนิยมใช้สีใดสีหนึ่งมากกว่าอีกสีหนึ่ง ในพื้นที่การระบายสี ในอัตราส่วนที่แตกต่างกันเพื่อลดความขัดแย้งของสี ทำให้ภาพมีความกลมกลืนสวยงาม ดังเช่นตัวอย่างนะครับ อือหือ สวยอีกแล้วใช่ไหมล่ะ อ้าว แล้วสีขาวกับสีดำล่ะ อยู่ไหน อะไร ยังไง คำตอบก็คือ สองสีนี้มีไว้เพื่อลดหรือเพิ่มค่าของสี ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสีแดงถูกผสมด้วยสีขาวนิดนึง เพื่อลดค่าของสี สีแดงก็จะกลายเป็นสีชมพู ถ้าสีแดงถูกผสมด้วยสีดำนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มค่าของสี สีแดงก็จะกลายเป็นสีเลือดหมู ทีนี้เรื่องวงจรสีก็กลายเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับนักเรียนแล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้นักเรียนก็ใช้สีเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นในเวลาว่างๆก็ลองหยิบสีขึ้นมาระบายลงในสมุดวาดเขียนหรือกระดาษ เอ สี่ กันดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ